สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาเม้าท์มอยศึก ONE Fight Night ครั้งที่17นะครับวันเสาร์ที่9ธันวาคมที่ผ่านมา ผลการชกนั้นมีดังนี้นะครับคู่แรกทองพูนพีเคแสนชัยนะครับประเดิมไฟแรกหลังจากเซ็นสัญญาขึ้นศึก ONE ใหญ่นะครับเจอกับเอลิสบาโบซ่าทั้งคู่ก่อนชกนี่น้ำหนักเกินทั้งคู่นะครับเดิมจะชกกันที่120ปอนด์ก็โบนัสอดแน่นอนนะครับกลายเป็น catchweight แทนนะครับ 132.25 ปอนด์การชกไฮไลท์สำคัญเกิดขึ้นในยกที่2นะครับบาโบซ่าโยกหลบแล้วหักศอกขวาใส่ทองพูนเต็มคางล้มลงไปนอน กรรมการนับ8นะครับพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยทองพูนไม่ถอยนะครับก็กะจะแลกต่อบาโบซ่าก็ศอกตอบโต้มานะครับไม่กลัวแล้วนะครับจนหมดยกไปยกที่3ทองพูนไล่จะเอานับเอาน็อกคืนนะครับแต่ว่าบาโบซ่านั้นก็มีศอกมีเตะสูงขู่กลางยกทองพูนโดนศอกจนช็อตแล้วก็โดนบดขยี้นะครับโดนบนแล้วก็ลำตัวสลับกันอาการก็จะยิ่งชัดขึ้นนะฮะสุดท้ายมาโดนตัดลำตัวตุ๊บตับไป หมัดนี้ลงไปนอนทันทีนะครับก็เป็นอันว่าแพ้น็อกไปในยกที่3ทำเอาไฟแรกหลังจากเซ็นสัญญาได้ชกใน ONE ใหญ่ของทองพูนเนี่ยเป็นการแพ้น็อกเอาท์ในการชกศึก ONE ครั้งแรกของทองพูนเลยส่วนเอลิสบาโบซ่าจากค่ายแฟร์เทคเนี่ยพอชนะน็อกได้เนี่ยก็ไม่ได้โบนัสแต่อย่างใดนะแต่ทว่าชื่อเสียงเขาก็โดดเด่นขึ้นมาเลยที่น็อกทองพูนได้ ทองพูนก็เป็นนักมวยไทยอีกหนึ่งคนนะครับที่เซ็นสัญญาขึ้นศึก ONE ใหญ่แล้วแพ้แล้วนะ ตอนนี้คนไทยที่เซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่ยังไม่แพ้เนี่ยเหลือเพียงแค่เสกสรรกับเพชรจีจ้า2คนเท่านั้นที่ยังไม่แพ้ใคร มวยไทยฟลายเวทดานิสพูลิสนะครับชั่งได้ตามพิกัดส่วนเหงียนตรันดุยงัดนั้นมาเกินก็เลยกลายเป็น catchweight 139.75 ปอนด์เหงียนตรันดุยงัดเนี่ยต่อยมวยไฟนี้ในรอบ4ปีนะครับก็แบบมาไวจบไวเลยยกหนึ่งเท่านั้นนะครับเดนิสพูลิสสวิงหมัดซ้ายเข้าหัวกระบาลนะครับจนเอาเหงียนลงไปนอนเมาลุกขึ้นมาเนี่ยกรรมการก็จ้องอยู่ว่าส่างเมาหรือยังแต่เหงียนตรันดุยงัดเนี่ยก็ยืนแอนหน้าแอนหลังนะครับว่าไม่เมากรรมการดูแล้วทรงยังยืนเมาอย่างนี้ก็จับแพ้ไปในยกที่1นี่เอง มวยไทยฟลายเวทบากีน้อยจากมาเลเซียนะครับโจโจโจฮันกาซาลีที่มาเกินมากเกินไปนะครับไปที่141ปอนด์ จึงกลายเป็น catchweight ไปนะครับเจอกับเอ็ดการ์ทาบาเลสวัยรุ่นทำอุปกรณ์นักมวยในศึก ONE ใหญ่ผู้เป็นเสาหลักแห่งวงการมวยรุ่นฟลายเวทนะครับเสมือนกับพี่ป๋องกพลที่เป็นเสาหลักแห่งวงการบันเทิง ที่คอยส่งผู้อื่นก้าวขึ้นไปเจริญในหน้าที่การงานไปเรื่อยๆมาถึงทั้งคู่ก็ใส่ตุบตับกันเล็กน้อยยังไม่ถนัดมากทาบาเลสเตะเจาะยางเบิ้ลไป2ทีแค่นั้นแหละโจโจโจฮันกาซาลีก็เล็งเห็นถึงความร้ายกาจแล้วว่าถ้าเกิดโดนแบบนี้เนี่ยขาเขามีโอกาสหัก3ท่อนแน่ๆนะครับจึงประชิดตัวแล้วก็ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตปล่อยหมัดลำตัวสุดแรงเกินนะครับหมัดเดียวจังๆทำเอาเอ็ดการ์ทาบาเลสเนี่ยลงไปนั่งตัวงอแบบชนิดที่ว่า cover ท่านั่งทำอุปกรณ์เสมือนตัวต้นแบบมาแบบเรียกได้ว่าเป๊ะเวอร์อะ กรรมการก็นับไปเรื่อยนะครับว่าเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร นับไป5 6 7 8ไหวเปล่าอะฮะทำอะไรเอ็ดการ์ทาบเลสยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับยังนั่งทำอุปกรณ์ต่อไป ก็นั่งโยกไปมาผมแค่ทำอุปกรณ์ กรรมการก็ยุติการชกไปเลยนะครับโจฮันกาซาลี่ก็นั่งไหว้ขอบพระคุณเอ็ดการ์ทาบเลสเสาหลักแห่งวงการมวยฟลายเวทที่จะช่วยส่งให้เขาไปสู่จุดหมายปลายทางได้อีกขั้นหนึ่งโจฮันก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะก้าวเป็นแชมป์มวยไทยที่อายุน้อยที่สุดในศึก ONE Championship ให้ได้แต่ไฟต์นี้ถึงชนะแต่ก็อดโบนัสนะครับเพราะว่าน้ำหนักมาเกินแล้วก็ไฟต์ต่อไปของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าในรุ่นฟลายเวทเนี่ยจะกลับไปทำน้ำหนักได้อีกไหม อันนี้น่าคิดสุดๆนะครับน่าจะเอาไม่อยู่แล้วละมั้ง หรือนี่อาจจะเป็นมนต์ดำของเอสกาทาบาเลสนะครับเป็นมนต์ดำที่ทำให้คู่ชกล้วนแล้วแต่เจอปัญหาน้ำหนักตัวทั้งสิ้นเริ่มตั้งแต่รถถังนะครับที่ก่อนชกเนี่ย 50-50 ในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับเพราะว่าทั้งสภาพแวดล้อมที่อเมริกาความพร้อมอะไรต่างๆของเขาทำเอาบอสชาตรีเนี่ยมีความกังวลจนต้องสั่งซุปเปอร์เล็กบินมาด่วนบินมา standby กรณีฉุกเฉินนะครับแต่รถถังก็ฝ่าด่านมนต์ดำของเอสกาทาบาเลสไปได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นก็อิลิสมามูดี้นะครับน้ำหนักตัวเกินแต่ว่าน้องเอสกาทาบเลสได้ก็อดโบนัสมาคราวนี้โจฮันกาซาลีน้ำหนักตัวเกินอีกคนนึงอีกน็อกเอ็ดการ์ทาบเลสได้แต่ก็อดโบนัสอีกคนนึง แล้วไฟต์ต่อไปใครจะมาแข่งกล้าวน็อกเอ็ดการ์ทาบเลสเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องเจอกับสิ่งลี้ลับต้องคำสาปมนต์ดำของเอ็ดการ์นะครับไม่ว่าใครจะลดน้ำหนักไปเท่าไหร่ก็ตามนะฮะลดเท่าไหร่ไขมันไล่ไปมันก็ไม่หนีแถมขี้ต้องหักนายอีกต่างหาก น้ำหนักพวกมึงจะต้องเกินทุกภพทุกชาติทุกคนต้องอดแดกโบนัสแถมต้องเสียตังค์ชดเชยค่าน้ำหนักตัวให้กับเอ็ดการ์ทาบเลสด้วยเป็นไงล่ะเฉียบไหม ถ้าใครอยากจะลองกันอีกก็ก้าวกันมาได้เลยนะมึงทำกูชักแต่การเงินค่าตัวมึงช็อตเลือกเอาละกัน มวยไทยฟลายเวทจาขอบสมิธเจอกับวอเตอร์กอนซาเวสสองคนนี้แพ้รถถังมาทั้งคู่นะครับยกหนึ่งนี้เองวอเตอร์กำลังเตะต่อยเพลินๆโดนสมิธเข่าทีเดียวนะครับตะเตือนไตลงไปชักนอนกลิ้งหงายไปมากรรมการนับถึง10จาขอบสมิธก็น็อกไปในยกที่1แล้วก็ได้โบนัสไป 50,000 เหรียญด้วยพร้อมกับได้เดี่ยวไมโครโฟนไปชุดใหญ่ ผมฟังเขาพูดเรื่องราวในชีวิตเขาแล้วเนี่ยผมน้ำตาจะไหลเลยนะครับก็คือแปลไม่ออกเลยครับ สำเนียงแบบฟังไม่รู้เรื่องว่าว่าวอีหยัง มวยไทยไลท์เวทดิมิทรีเมนชิคอฟเจอกับมูชินชาฟี่นะครับไอ้ยักษ์ชาฟี่นี่ก็เพิ่งต่อยกับสินสมุทรมาไฟนี้ก็ลดน้ำหนักลงมาในพิกัดได้แล้วแต่ว่าเนื้อตัวก็ยังใหญ่นะครับเพราะว่าตัวสูงมากช่วงกลางยกหนึ่งนะครับชาฟี่โดนเมชิคอฟฮุกซ้ายหล่นนับ8แต่เจ้าตัวขึ้นมาก็ส่ายหน้าไม่เห็นด้วยนะครับว่าโดนนับไปได้อย่างไรอ้างว่าโดนต่อยอก พอจากนั้นชาฟี่ก็เดินไล่กระทำสวยๆใส่เมนชิคอฟนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งกระโดดสลับเข่ากำลังแอคอาร์ชูมือเบ่งพลังว่าไม่กลัว ก็กลับเป็นว่าโดนเมชิคอฟตบซ้ายไปอีกทีนึงร่วงหลับสบายบนชุดเครื่องนอนซาติน ดิมิทรีเมชิคอฟน็อกแบบสวยงามนะครับสมกับเป็นมวยโหดสัตว์รัสเซียที่ basic หมัดออกได้ดีคว่ำเอาไอชาฟี่ไปแบบสะใจนะครับแบบนี้ก็รับไปอีก 50,000 เหรียญได้โบนัสไปอีกครั้งหนึ่งสินสมุทรก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเส้นทางมันทับกันแล้วเจอกับเมจิคอฟแน่ๆเพื่อชิงกันว่าใครจะไปเจอกับลิเกียนเออร์เซล มวยไทยแบนตัมเวทเสมาเพชรที่เดิมจะต้องเจอกับฟิลิเป้โลโบแต่ว่าโค้งสุดท้ายนะครับโลโบถอนตัวออกไปทำให้มาเจอกับโมฮัมเหม็ดยูเนสลาบา ก็ตกลงเป็น catchweight 150 ปอนด์นะครับแล้วก็ลาบานี่ก็ใหญ่เกินพิกัดมาเป็น 151.75 เลยกลายเป็น catchweight 151.75 ปอนด์แทนยกหนึ่งลาบาเดินไล่ต่อยเพลินนะครับโดนเสมาเพชรฮุกซ้ายทำเอาหล่นลงไปนั่งคุกเข่าก็โดนกรรมการนับ8ไปแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรมากนักพอชกต่อเนี่ยลาบายิงหมัดขวาตรงทีเดียวนะครับส่งเสมาเพชรลงไปนอนนับ8บ้างพอมาถึงจังหวะนี้เนี่ยเดจาวูผัวของแอดมินแล้วนะว่ามันเหมือนกับไฟท์ที่เสมาเพชรได้นับก่อนแล้วก็จะพลิกมาแพ้น็อกโลโบไหมนะครับเหมือนเปียบเลยหรือเปล่าพอชกกันต่อเนี่ยลาบาก็ไล่เสมาเพชรต่อเลยนะแต่ทางเราก็โต้คืนหนักๆได้นะครับแต่สุดท้ายก็ไปโดนหมัดชุดซ้ายขวาชุดหนึ่งนะครับจนเอียงหล่นกรรมการขวางแล้วแต่ว่ามีเข่าตามน้ำเต็มหน้าเสมาเพชรเลยทำเอาเสมาเพชรเนี่ยน่าจะแตกด้วยมีเลือดออกมาไม่แน่ใจว่าที่ใบหน้าหรือว่าเป็นเลือดกำเดาจากจมูกเสมาเพชรพยายามลุกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเมาอยู่กรรมการเห็นแล้วก็ยุติการชกไปนะครับเป็นอันว่าลาบาเอาชนะเสมาเพชรไปในยกที่1แล้วพอจังหวะภาพช้านะครับคนดูในสนามได้เห็นภาพช้าชัดๆลาบามีเข่าตามน้ำเข้าที่หน้าอีกหนึ่งดอกในขณะที่เสมาเพชรนั้นล้มลงไปและกรรมการพยายามจะเอามือขวางแล้วแต่ว่ามันเอาไม่อยู่ จังหวะแบบนี้น่าสนใจมากๆนะครับอาจจะเป็นกรณีศึกษาที่ศึก ONE Championship นั้นพิจารณาอาจจะตัดสินย้อนหลังให้เป็นฟาวล์ได้ในอนาคตซึ่งแฟนๆในสนามได้เห็นภาพช้าก็เรียกได้ว่าโหกันละงมอ่ะถ้าหากไม่มีเข่าตามน้ำดอกนี้นะครับเสมาเพชรอาจจะฟื้นตัวได้แล้วก็การชกอาจจะยังมีหนทางกลับมาชนะได้ มวยไทยเฟเธอร์เวทลุคลิซซี่นะครับฉายาเดอะเชฟที่สูงยาวเก้งก้างบุรุษจากอเมริกาที่ใบหน้าอาจจะคล้ายพระเอกเรื่อง Home Alone โดดเดี่ยวผู้น่ารักในตอนโต ลุกมาพร้อมกับวัฒนธรรมไทยอย่างเต็มเปี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการก้มกราบเวทีก่อนที่จะขึ้นเวทีหรือการพับเอวกางเกงมวยเหมือนกับคนไทยเลยนะแสดงว่าเสพวัฒนธรรมมวยไทยของเราไปเยอะ ก็ชื่อเสียงนั้นเป็นยอดมวยแบบสมัครเล่นของอเมริกาก่อนที่จะมา turn pro ในภายหลังนะครับก็ชกกันไปพักหนึ่งก็มีเลือดปริศนาที่ขาของลุกซึ่งเกมการชกนั้นโจก็ต่อยได้สวยๆนะครับก็ไล่บทขยี้ไปเรื่อยๆในยกที่1พอยกที่2มาเนี่ยเริ่มเห็นชัดๆแล้วนะครับว่าเลือดนั้นมาจากเท้าขวาของโจแล้วน่าจะเกิดแผลเกิดขึ้นนะครับยกนี้ลุกก็เรียกได้ว่าฟันศอกฉวัดเฉวียนหวาดเสียวมาก โจก็มีโดนต้อนติดมุมด้วยแต่ทว่าศอกของลุกนั้นยังไม่โดนโจจังๆนะโจอาจจะเตะไม่ได้แล้วด้วยครับตอนนี้1นาทีสุดท้ายเนี่ยโจไล่ยำแล้วก็สาวหมัดสนุกมากๆเลยแต่ว่าศอกของลุกนี่ก็สวนไปมาก็น่ากลัวเหมือนกันลุกนี่ตัวแดงทั้งเปื้อนเลือดไม่รู้ว่าเลือดจากลุกหรือว่าเลือดจากเท้าของโจนะฮะ ท้ายยกเนี่ยลุกถีบหน้าโจเรียกได้ว่าหงายล้มทั้งยืนนะครับเสียวไส้จะโดนนับมากเลยช็อตนี้แต่ก็จบยกไป ก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าโจนั้นเตะขวาไม่ได้แล้ว ยก 3 โจจ้วงหมัดตุ้มตามซ้ายขวาเป็นชุดนะครับบนล่างหน้าลำตัวลุกก็สวนด้วยหมัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ศอกก็ยังน่ากลัวอยู่มีหมุนตัวเตะมีศอกกลับโจ ณัฐวุฒิเนี่ยจะเข้าแบบเพลินไม่ได้เลย ช่วง1นาทีสุดท้ายเนี่ยโจโดนบ้างนะครับโดนจนออกอาการเป๋เลยจากนั้นก็โดนอีกนะครับปอกอเรียกได้ว่าปอแปปอแปโดนหมัดนะฮะโดนบ้างไม่โดนบ้างหมดแรงบ้างผสมผสานกันไปประคองตัวจนหมดยกจบเกมโจ ณัฐวุฒิเอาชนะคะแนนลุกไปแบบเอกฉันท์นะครับซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ย2ยกแรกโจน่าจะได้นะครับส่วนยกสุดท้ายน่าจะเป็นลุกที่ได้นะครับคะแนนก็อาจจะมาแบบนี้นะทั้ง3คนเลยกรรมการช่วงสัมภาษณ์โจก็ speak ว่าวเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็พูดให้ความเคารพยกย่องคู่ต่อสู้แล้วก็เป้าหมายก็มองไปที่เข็มขัดแชมป์เช่นกัน แล้วก็ในส่วนโบนัส 50,000 เหรียญของโจนี่ก็ต้องหาโอกาสต่อไปนะไฟนี้ไม่ได้โบนัสนะครับก็เสียดายนะที่ว่าขาขวาเขาเจ็บแล้วก็เตะไม่ได้ถนัดนะฮะก็ยก2ยก3นี่ไม่ได้เตะเลยและช่วงท้ายที่สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยก็มีบอกนะครับว่ามือขวาก็เจ็บด้วยอีกแต่จากการที่ไปซ้อมไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ชกคิกบ็อกซิ่งมาซะส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์จากการที่มีจังหวะหมัดชุดซึ่งโจก็ออกหมัดได้ดีมากๆนะขณะที่ว่าหมัดขวายังมีอาการบาดเจ็บยังทำได้ดีขนาดนี้ทำให้ไฟนี้นั้นเรียกได้ว่าการใช้หมัดของเขาอย่างเดียวเพียวๆเนี่ยสามารถเอาตัวรอดมาได้ชัยชนะของโจนะครับทำให้การชกของคนไทยในศึก ONE เนี่ยศึก ONE ใหญ่ ONE Fight ในครั้งนี้นะครับที่ขึ้นชกแบบประเภทที่ว่ามากกว่า2คนขึ้นไปอ่ะแบบมี3คน4คน5คนอะไรแบบเนี้ยทำให้ทีมของนักมวยไทยไม่แพ้รวดนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าคู่โจแพ้อีกเนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่นักมวยชาวไทยแพ้รวดยกทีมในศึก ONE ใหญ่ซึ่งมันยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับและถ้าเกิดบนแผ่นดินไทยที่เวทีมวยลุมพินีเนี่ยเรียกได้ว่าใจแป้วเลยนะดีนะที่โจชนะได้ คู่สุดท้ายชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทนะครับโรมันเคลเคลียเจอกับอเล็กซ์โรเบิร์ต โรมันเคลเคลียเนี่ยลุ้นว่าจะได้แชมป์กติกาที่2นะครับ ยกหนึ่งเคลเคลียก็ได้จังหวะต่อยขวาตรงเต็มความยาวหมัดเลยนะครับส่งโรเบิร์ตลงไปนอนหงายได้นับ8ไป1นับแล้วก็เรียกได้ว่ากำลังจะไปได้สวยอยู่แล้วเชียวท้ายยกหนึ่งจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับโรมันเคลเคลียนะครับโดนโรเบิร์ตเนี่ยชักศอกกลับมาที่ตัวนะครับเหมือนกับว่าโรเบิร์ตนั้นดึงแขนกลับมาหาตัวเฉยๆเนี่ยแหละแต่ว่าศอกมันเฉี่ยวคางเคลเคลียนะครับทำเอาโรมันเคลเคลียนั้นเมาประคองตัวไปจนหมดยกนะครับก็เกือบไปเหมือนกัน จากนั้นยก2เริ่มมาก็เรียกได้ว่าแลกหมัดกันหนักๆนะครับแต่ว่ายังไม่ทันไรเลยเคลเคลียก็ตบฮุกซ้ายเฉี่ยวคางโรเบิร์ตลงไปนอนหงายชักไปนะครับกรรมการก็ยุติการชกแบบไม่ต้องนับเลยทำให้เจ้ายักษ์โรมันเคลเคลียนะครับจากยูเครนเนี่ยควบแชมป์2กติกามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งต่างรุ่นกันนะครับก็รุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับรุ่นเฮฟวีเวทแล้วก็ได้โบนัสไปอีก 50,000 เหรียญด้วย แล้วนี่ก็คือผลการชกทั้งหมดของศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 17 นะครับเป็นศึก ONE Fight Night ส่งท้ายปี 2023 เป็นการเหมากติกามวยไทยเหมารอบทุกคู่เลยนะครับแล้วก็เกิดสถิติที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือชกกัน 8 คู่น็อกกันไป 7 คู่นะครับมีแค่คู่โจกับลูกลิซี่เท่านั้นที่ชนะคะแนนกัน แล้วปีหน้าปี 2024 ก็พบกันใหม่นะครับในศึก ONE Fight Night ปีหน้าที่กำหนดมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าครั้งที่ 18 เนี่ยยังจัดที่ไทยอยู่ ที่สนามมวยเวทีลุมพินี คู่เอกจะเป็นซุปเปอร์เล็กป้องกันแชมป์กับอิลิสมามูดี้แล้ว ONE Fight Night ครั้งที่ 19 จะไปจัดที่สิงคโปร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ